เป็นไงบ้างครับวันนี้ขับรถ วันนี้ขับรถในพ่อแล้วเนี่ยวันนี้ สุดยอดเลย
เลี้ยวอยู่
อายุแปดปีฮะขับรถ
เอออันนี้เลี้ยวอยู่นะ อันนี้มันมองไม่เห็น
นี่แหละฮะเด็กอายุแปดปีฮะ ขับรถ สุดยอดไหม อย่าเพิ่งด่าผมนะ <laughs> ดูถนนด้วยขับรถอ่ะเออ สุดยอดนะฮะ เป็นไงบ้างรู้สึกขับรถครั้งแรก ดีไหมดีใจไหม
เออก็
ที่ถนนหลวงเลยนะ
ดีใจ ดีใจมากกว่าให้พี่โฟนนะขับรถนะขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไม่ให้ขับแล้ว
เออ เดี๋ยวต้องดูถนนด้วยนะ แต่มองข้างหน้าเลยมองข้างหลังเออตัวมองไม่เห็นกระจกเลย ขับรถดีๆอันตราย
ไม่ใช่ไหม นี่ครับความจริงผมไม่ได้ขับเขาอยู่บนรถลาก
บนรถลาก ทำไม อยู่บนรถลากใช่ไหม
ใช่เนี่ยไม่ได้ขับเลยเนี่ยจะอยู่รถลาก
อยู่บนรถลากครับ รถเสียครับเข้าเกียร์ไม่ได้ชีวิตเลย รถเสียครับรถเสีย
จบชีวิต
นะครับรถเข้าเกียร์ไม่ได้นะฮะเกียร์ออโต้นะฮะ เข้าไม่ได้เลยนะฮะขึ้นตัว เอ็น อย่างเดียวเลยนะฮะ ขยับไม่ได้เลยนะฮะ ต้องให้รถ สไลด์นะฮะมานำรถไปเข้าศูนย์ให้นะฮะ แย่จังนะฮะ โชคดีนะฮะที่ไม่อยู่กลางไฟแดงนะฮะโชคดีนะฮะอยู่ข้างถนนไม่งั้นก็อาจเกิดอันตรายได้นะฮะ หาแต่เรื่องเสียเงินจริงๆเลยนะฮะแย่จัง